ก็สวัสดีครับ นี่ครับ คืออาการของข้าวที่ไม่เคยโดนแดดนะครับ เดินผ่าลงมานะครับเนี่ย นี่ครับ มาดูกันครับ นี่คืออาการของข้าวที่ไม่โดนแดด ใบก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็มีสีเหลืองอยู่บ้างนะครับ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูว่าข้าวมันสูงขนาดไหนกับตัวคน ตัวคนสูง 160 นะครับ นี่ครับ 160 นะครับ ตัวคนกับปลายข้าวกับยอดข้าวนะครับ ก็ถือว่าความสวยงามนี่พอดีนะครับ แต่ว่าอาการของการเป็นห่วงก็คือว่ามันจะมีเรื่องของอาการใบเหลืองนะครับ เพราะว่าข้าวกำลังพุ่งตัวระยะสุดท้ายในการที่จะออกรวงนะครับ กำลังจะตั้งท้อง เขาเรียกว่าอาการของข้าวตั้งท้องนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูกันไปว่าปัญหาที่จะเจอจะพบกับสิ่งเหล่านี้จะเป็นแบบไหนครับ เพราะว่าข้าวไม่โดนแดด มันก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย อาการของมันคือใบจะเริ่มเหลืองนะครับ ถึงจะมียอดปลายเป็นสีเขียวอยู่ แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงนะของคนทำนะครับ วิถีชีวิตของคนทำด้วยความเป็นห่วงกับอาการของโรคข้าวแบบนี้ เราก็ต้องอาศัยการที่จะหาสิ่งที่จะมาปรับหรือเปล่านะครับ มันก็ต้องดูกันไปครับ อันนี้หญ้าอังกฤษนะครับ บ้านผมเรียกหญ้าอังกฤษนะครับ แต่ที่อื่นไม่รู้ว่าเรียกหญ้าอะไรนะครับ น่าจะต้นนี้ นี่ เดี๋ยวดึงผิด ดึงเป็นต้นข้าวอีก ดันดึงต้นข้าวจริงด้วย โอ้ยเนาะ นี่ครับ เราก็ต้องมาถอนออกนะครับ ที่เราเดินผ่าลงมานะครับ ด้วยความที่เราคิดแล้วก็เราก็ทำด้วยความเป็นห่วงของมันนะครับ ต้นข้าว บางที่นี่ต้นสูงเลยนะครับ ต้นข้าวนะครับ ดูครับว่าสูงแค่ไหนครับ บางที่ <laughs> บางที่ดูครับ บางที่ครับ ต้นข้าว สวยนะครับ ต้นข้าวเนี่ย นี่ครับ จะท่วมหัวอยู่แล้ว จะท่วม จะถึงเมตร 60 อยู่แล้วนะครับเนี่ย เมตร 60 นะครับ 65 นี่เหลืออีกแค่นี้เองนะครับ 65 นี่ครับ ก็นี่แหละครับ ความสวยงามของต้นข้าว พอมีให้เห็น พอมีให้เจอ แต่ว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คืออาการโรคของใบเหลือง อุ้ย อย่าล้มสิ ล้มนี่เจ๊งกันทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่เจ๊งแค่ต้นข้าวอย่างเดียวครับ เจ๊งทั้งโทรศัพท์ด้วย <laughs> คืออาการของมันข้าวใบเหลืองนะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังพอที่จะอยู่ได้อยู่นะ ถ้ายังมีไม่เหลืองไปทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องดูกันไปว่าปัญหาของมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะ ดูสิครับข้าว โอ้ย สูงมากๆ นะครับ ต้นสวยนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับเนี่ย แต่ข้าวเจ้าข้างบนเนี่ย ปีนี้เนี่ยที่เราจะได้เฉพาะที่ที่ดำห่างๆ เอาไว้นะครับ ที่ที่หว่านนี่ไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรเนาะ <laughs> ซึ่งความเป็นจริงแล้วกับการที่มันเจอ มันพบ มันเจอปัญหาต่างๆ ของต้นข้าวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เราจะต้องมาเรียนรู้ เราจะต้องมาดูสังเกตอยู่ทุกวันหรือเปล่านะครับ นี่บรรยากาศ 4 โมงเย็นครับเนี่ย ฟ้ายังมืดยังครึ้มอยู่เลยวันนี้ทั้งวันครับ แล้วก็ตกทั้งวันด้วย พอดีว่าช่วงนี้มันไม่ตกนะครับ เห็นเงียบๆ เราก็เลยรีบลงมาครับ รีบลงมาเลยนะครับ มาดูที่ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเนาะ ประการที่เราพบเราเจอกับปัญหาต่างๆ เดินทะลุมาถึงฝั่งคันนาอีกฝั่งนะครับเนี่ย โอ้ ด้วยการที่เราพบเราเจอปัญหาต่างๆ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วกันนะครับ เราก็ต้องดูไปว่าปัญหาของข้าวเป็นแบบไหนอย่างไรเนาะ โอ้ย ดูสิครับ ใบเหลืองใบแดง นี่ครับ ความเหลืองความแดงของมันนะครับ เนี่ยครับ มันก็ต้องพบเจอกับการแก้ปัญหาอยู่บ้าง ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ น้ำตอนนี้ท่วมหัวเข่านะครับเนี่ย น้ำตอนนี้นะครับ ซึ่งฝนตกมามันก็มีน้ำเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องพบ สิ่งที่เราต้องเจอ มันก็มีอยู่นะครับ กับปัญหาของต้นข้าว ปัญหาของอะไรเยอะแยะมากมาย นี่ก็คือการทำนาปี อู้ อย่าล้มดิ ปัญหาของการทำนาปีนะครับ ไม่ใช่นาปัง <laughs> ไปครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดูข้างบนก็ค่อยมาดูกันอีกที แต่เดี๋ยวจะไปดูข้างล่างกับปัญหาของข้าวหว่าน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกก็อาจจะ <laughs> ค่อยว่ากัน ค่อยดูกันอีกทีครับ ไปครับ บรรยากาศ <laughs> เดินผ่านมาเราเห็นพอดีครับ ก็ต้องหมดทางเดินพอดีครับ เนี่ย หมดทางเดินของเราพอดีนะครับ สุดนะครับ เราเดินกลับมานะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูสิ่งที่เราจะได้ จะได้ จะได้นะครับ อาจจะมีน้อยแต่ว่า <coughs> ยังไงยังไงมันก็คือเห็ดนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามมากๆ เลยครับเนี่ย ดูสิครับ โอ้ สุดยอดนะครับ เห็ดผึ้งชาติครับ เห็ดผึ้งชาติ โอ้ย สวยๆ เลยครับ นะครับ ฝนเอ่ยฝนตก นกร้องเพลง เราร้องเพลง แล้วมาเดินดุ่มๆ สองดอก สามดอก สี่ดอก โอ้ มีดอกเล็กด้วย ห้าดอก หกดอกนะครับ เจ็ดดอกนะครับ นี่ไงดอกที่แปดนะครับ อันนั้นแน่นะครับ อุ้ย ได้แค่นี้ เดี๋ยวต้องสงสัยต้องหาหน่อไม้ใส่สักหน่อสองหน่อซะแล้วมั้งนี่ครับ กำลังพอดีหวานๆ กำลังพอดีแกงนะครับ เห็ดผึ้งชาตินะครับเนี่ย ข้างล่างยังขาวๆ เลยครับ ถ้าแก่หน่อยก็อาจจะออกสีน้ำตาลนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ข้างล่างคือยังขาวๆ นี่แสดงว่าพอดีกิน แซ่บๆ หวานๆ เลยนะครับ โอ้ย มาทุ่งนาก็พอมีของกินอย่างนี้แหละครับนะครับ น่าจะเกิดอีกอยู่เนี่ย เพราะว่ามีเชื้อขาวๆ อยู่นี่ครับ เนี่ย เป็นเชื้อเขานะครับ เนี่ยขาวๆ นี่ครับ น่าจะมีเกิดอีก แต่คงจะวันสองวันแล้วครับ เอ๊ะ มีที่อื่นไหมเนี่ย มีดอกอื่นไหมนะครับ กับเห็ดพันชาติ เห็ดพันชาติของเรานะครับ ไม่มีครับ เอ้า ไม่ว่ากันครับ เจ็ดแปดดอก เดี๋ยวหาหน่อไม้ใส่ เผื่อได้แกงแซ่บๆ กัน ไปครับ นี่ครับ เดินมาก็มาเจอของแถมหน่อยหนึ่งนะครับ เห็ดเผาะ นี่ เห็ดผึ้งก็เจ็ดแปดดอก เห็ดเผาะก็สองดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะหาไปเรื่อยๆ ครับว่าจะมีเห็ดเผาะเพิ่มไหมครับ อย่างน้อยก็เจอไปสองดอกนะครับ เอ้า ได้ของรวมกันแล้ว ได้ของรวมกันแล้วครับวันนี้ ไปครับ นี่แหละครับ การหาอยู่หากินในทุ่งนา เฮ้ย เห็ดเผาะนะครับ ได้เพิ่มอยู่มา หนึ่ง สอง สาม หก เก้า โอ้ย ได้ 11 ลูกอยู่นะเนี่ย 12 ลูกอยู่นะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนะครับ นี่คือเห็ดเผาะนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งชาตินะครับ นี่คือหอยเชอรี่นะครับ นี่คือหน่อไม้ กอเดิมอีกแล้วครับ กอเดิมนะครับ หน่อไม้กอเดิมนะครับ กอเดียวกอเดิมนะครับ แต่ฝนตกดีมันก็เลยมีตกให้เยอะนะครับ เอ๊ะ วันก่อนเก็บมาไว้นี่หมดหรือยัง อ๋อ เละหมดแล้วนะครับ น่าจะเอามาเพาะพันธุ์อยู่ตรงนี้อยู่สองดอกนะครับ เห็ดผึ้งชาตินะครับ ก็ถือว่า เอ้า อันไหนที่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ กับวิถีของการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ข้างบนคงจะถ่ายไม่ได้แล้วครับ มืดครับ เพราะว่ามันแยกส่วนไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันไหนแดดดีๆ แยกส่วนออกแล้วจะมาพิจารณาสู่กันฟังว่ามันคืออะไรนะครับ ที่พูดว่ามันหญ้าใบข้าวนะครับ หญ้าใบข้าว เดี๋ยวค่อยไปพิจารณากันครับว่า วันนี้อากาศมืดแล้ว ไม่น่าจะถ่ายได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องส่องลำต้นส่องอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่การหาอยู่ของกินของเราวันนี้ก็พอได้อยู่ได้กินกันอยู่นะครับ นี่ครับ สุดยอดครับวันนี้ วิถีของการหาอยู่หากินแซ่บๆ กันครับ นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ